ใส่ชุดใหม่มั้งแต่ว่าคล้ายๆกันอยู่
มันเป็นรุ่นเดียวกันหมดใส่นี้
มีชุดเดียวกันก็มีอันนี้คนละชุด เดี๋ยวอันนี้การย่อ ไป เอาครับ
เอาที่ไว้ให้หน่อย
บ่สบาย ปลาลาด ปลาลาดบายเมียง <laughs> มาสั่งบาแท้ไอรัดวานะครับผม คุยกันไปคุยกันไปนะครับผม ผมก็ทำงานกันไปด้วยนะครับผมทีมงานเราก็มาคุยกันเว่าน้องหัวม่วนกันไป ไหนเอาไหนเอาไหนมา ครับเอาไปเข้าไปนะ อ๋อไปแบบนั้นใช่ไหมโอเคได้ช่วยกันช่วยกัน เปิดน้ำใส่ถังเลย เปิดน้ำใส่ถังช่วยกัน
พัดลมนี่ไม่มีเหรอนาย ตรงนี้ไม่มีเหรอตรงที่เขา เก็บถ้วยเก็บชามเนี่ยไม่มีใช่ไหม
ลมช่วยๆกันมันจะแล้วเร็วๆ แต่ที่ว่าผมให้มาลากทั้งนี้อะไรมันมาตลอดมา
อันนี้แรงล่างเสร็จอะไรไม่มารู้ว่าสีน้ำใส่
ยังพอจะเสียเดี๋ยวเขาจะไม่ล่าง สีน้ำนะไม่เคลียร์ ไม่กินเนาะ เนี่ยครับเอาแต่ยางมาปิดไว้นี่ครับ แต่ทำงานมีพัดลมอากาศก็จะเย็นหน่อย แปว แปวแปว
น้ำ
โอ้ยืนในร่มก็ได้ครับนิมนต์ยืนในร่มโลดไปยืนตากแดดไปไหม
เอาน้ำใส่ถังหน่อย
ถ้าถ่ายแท้เห็นแดดนะ เนี่ย สวัสดีครับแม่เอื้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่เอื้อผมเห็นแม่เอื้อแล้วนะครับผม ล็อกตัวแม่เอื้อไว้ก่อนนะครับ ข้อหานะครับผมมาส่งกำลังใจ <laughs> หยอกกับแม่เอื้อก่อนนะครับ เพื่อนลินดีจ้าเขาบอก ไหนเพื่อนลินเห็นแต่ดาก เพื่อนลินอยู่ไหน หันมา สาวสมใจมาหา
สวัสดีค่ะ
สาวสมใจมาหา
สวัสดีจ้า
ทั้งไอ้แตงทั้งไอ้รัฐ ทั้งแม่เอื้อ เยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับผม นะครับ คุณไมเฟนคุณโรซี่นะครับผมนะครับ มาร่วมโมทนาสาธุบุญด้วยกันเด้อทุกคนนะครับ ใครสาธุบุญด้วยก็ได้บุญไปด้วยกันนะครับผมนะครับ ญาติโยมนะครับกับพระนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ ก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะว่าหันกล้อง ถ้ากล้องไปตั้งข้างนอกแล้วหันเข้ามาข้างในมันก็ไม่ย้อนแสง แต่ว่าโทรศัพท์ทนความร้อนไม่ได้นะ เก้าอี้เล็กไม่มีแล้ว เธอจะเอาเก้าอี้แดงนั่งไหมล่ะจะไปเอาให้ ไม่มีเก้าอี้นอนไม่มีก็หมายถึงว่านั่งหมายถึงว่านั่งข้างล่างนะไงนั่งข้างล่างแหละพัก ได้อยู่ เอาเดี๋ยวเอาให้ ลองทำท่าดูนะ ลองนั่งดู น่าจะดีขึ้น อ้ายก็มาแดงช่างบอก บ่าวตุ้ยกับปูไลฟ์ใหม่ทุกวันนี้ไม่ได้เห็นเลยครับไม่ได้เห็นเลยพี่รัต น้องก็ไม่เจอเหมือนกัน ไม่เจอเขาเลยว่าเขาไลฟ์อยู่นะเดี๋ยวนี้ ไม่เจอนานแล้วนะไม่เจอได้สักพักใหญ่ละ
ทำหาแต่ผู้สาวอะไรน้องมึงไม่ทำหาหรอก
ไอ้รัตกับปู ไอ้รัตกับปูคือไผ่นั่นนะไอ้รัตน้องเขาจมได้เขา